เราต้องช่วยกระตุ้นการขยับปากนะคะ กระตุ้นการขยับปากของเด็กก็จะมีการนวดกระตุ้นเนาะนะคะ ในบริเวณริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากแบบนี้ ในช่องปากลิ้นนะคะ แล้วคราวนี้การนวดในเด็กไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเด็กบางคนเขาไม่ให้ไปยุ่งกับปากของเขา แค่แปรงฟันก็เป็นเรื่องยากแล้วนะคะ อ่ะเริ่มจากการนวดปากก่อนเนาะ การนวดปากเราจะเน้นริมฝีปากบนเหล่านี้นะคะ เห็นไหมคะ ใน ฤาษีดัดตนนะคะฤาษีดัดตนการนวดไทยเนี่ยเขาก็จะมีการนวดริมฝีปาก การกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้านะคะ เดี๋ยวครูแหม่มจะทำให้ดูนิดหน่อยเนาะ เอาเป็นตรงช่วงปากเลยแล้วกันเนาะ ตรงช่วงปากเนี่ยเขาจะมีท่าเช็ดปากนะคะ นิ้วนี้นิ้วนางจะอยู่ตรงติ่งหู ปาดลงมาเลยนะคะ เม้มปาก แบบนี้นะคะ มาถึงติ่งหูแล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วก็กลับด้านใช้ฝ่ามือนะคะ เม้มปาก แล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วก็สลับไปข้างขวา แล้วก็ปล่อยนะคะ อันนี้เราทำตัวเองก็จะเหมือนง่ายใช่ไหม เราทำให้น้อง เราก็อาจจะแบบเม้มปาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอามือป้ายไป มือเนี่ยต้องป้ายไปทั้งผิวหน้าแล้วก็ริมฝีปากนะคะ คือแบบฝึกให้เขาเม้มน่ะ อ่ะ บางทีเราอาจจะแบบ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ เล่นสนุกสนุกกันไปแบบนี้ได้นะคะ แล้วคราวนี้อีกท่าหนึ่งก็คือท่าเช็ดคางนะ ท่าเช็ดคาง เช็ดคางก็ใช้หลังมือนะคะ ใช้หลังมือปื๊ด นี่จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง จากหูด้านหนึ่งไปอีกหูด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาจะมีต่อมน้ำเหลืองนะคะทำให้น้ำเหลืองไหลเวียนดีนะคะ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งนะสองนิ้วสองนิ้วนี้นะคะสองนิ้วนี้ กางนิ้วออกแบบนี้นะคะ ถ้า ถูหูนะคะ หน้าหูและหลังหูนะคะ ถูขึ้นลงนะคะ ถูขึ้นลงแบบนี้นะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณนี้ให้น้องนะคะ แล้วก็ทำกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณนี้ด้วย เวลาที่เราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณปากต่างๆนะ เราจะไม่ได้เน้นที่ปากเพียงส่วนเดียวนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยดึงกันหมดไง เราก็เลยจะต้องเน้นทุกส่วนช่วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะได้เรื่องของ เลือดลมที่ไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะคะ
Okay, okay, okay.